15 ปีที่เธอทำงาน 3 ที่เลี้ยงลูก2คนคนเดียว สามีบอกว่าไปหาคนอื่นเพราะแค่เหงา วันนี้เธอกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ 50 ล้านบาท เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในความรัก เชื่อว่าครอบครัวคือทุกอย่าง เธอแต่งงานตั้งแต่อายุ 23 ปี มีลูก2คน เป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่เข้มแข็ง ชีวิตแต่งงานช่วงแรก ๆ ก็เหมือนคนทั่วไป มีความสุข มีปัญหาบ้าง แต่ผ่านมาได้ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ชีวิตที่คิดว่ามั่นคงกำลังจะพังลงมา เมื่อลูกโตขึ้น ค่าใช้จ่ายเริ่มเพิ่ม ค่าเล่าเรียน ค่าเสื้อผ้า ค่าอาหาร เงินเดือนสามีคนเดียวไม่พอ เธอจึงเริ่มออกไปทำงาน เธอทำงานออฟฟิศเต็มเวลา เสาร์อาทิตย์ รับงานฟรีแลนซ์ ตอนเย็นขายของออนไลน์ วันหนึ่งของเธอเริ่มตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน ส่งลูกไปโรงเรียน ไปทำงาน กลับมาทำอาหาร ดูแลลูกทำการบ้าน ซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ทำงานฟรีแลนซ์ต่อจนดึกดื่น ขณะที่สามีกลับมาจากทำงาน ก็นอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์ แล้วก็นอน จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ สามีเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ มักบอกว่ามีงานเพิ่ม มีประชุมล่วงเวลา โทรศัพท์มือถือที่เคยวางไว้ข้างๆ ตอนนี้ต้องพกติดตัวตลอด เมื่อมีข้อความเข้า เขารีบวิ่งไปอ่านในห้องน้ำ คืนหนึ่ง เธอนอนไม่ค่อยหลับ เห็นสามีนั่งส่งข้อความยิ้มๆอยู่คนเดียวตอนตี 2เธอเริ่มสงสัย แต่ก็ยังพยายามเชื่อใจ เพราะนี่คือครอบครัวที่เธอรักมากที่สุด จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอเห็นสามีเช็คอินร้านอาหารหรู ขณะที่บอกว่าทำงานล่วงเวลา และในรูปมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงข้าม แล้วความจริงที่เธอกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นจริง คืนนั้นเมื่อสามีกลับบ้าน เธอถามตรงๆ คุณไปกับใครคะ สามีตอบเฉยๆว่าเพื่อนร่วมงาน แค่ไปกินข้าวธรรมดา แต่เธอรู้ว่ามันไม่ธรรมดา เพราะสายตาเขาไม่ตรงกับเธอ วันต่อมาเธอค้นพบความจริงจากข้อความในโทรศัพท์ สามีมีคนอื่นอยู่ เธอเห็นข้อความที่ส่งหากันทุกวัน เห็นรูปภาพที่ส่งหากัน เห็นคำหวานๆที่เขาไม่เคยพูดกับเธอมาหลายปี เมื่อถูกจับได้คาหนังคาเขา สามีไม่ได้ปฏิเสธ แต่เขากลับพูดว่า ผมไม่ได้นอกใจนะ แค่เหงา เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย แต่เธอเงียบ คืนนั้นเธอถ่ายภาพหน้าจอข้อความทั้งหมด และโพสต์ลงในกลุ่มปิดสำหรับผู้หญิง พร้อมเล่าเรื่องทั้งหมด ภายใน 2 ชั่วโมง โพสต์ของเธอมีคนแชร์มากกว่า 100,000 ครั้ง มีคอมเมนต์กว่า 30,000 ข้อความ ล้วนแต่ให้กำลังใจเธอ กำลังใจจากผู้หญิงหลายหมื่นคนทำให้เธอกลับมาเข้มแข็ง เธอตัดสินใจแยกทาง ไม่มีการโวยวาย ไม่มีการทะเลาะกัน เธอแค่บอกว่าเราจบกันที่นี่ สามีพยายามขอโอกาส ขอให้อภัย บอกว่าจะเปลี่ยน แต่เธอรู้ว่าคนที่พูดว่าแค่เหงา ไม่มีทางเข้าใจคำว่ารับผิดชอบ เธอเช่าห้องเล็กๆ อพาร์ตเมนต์ใกล้โรงเรียนลูก พาลูกทั้งสองไปอยู่ด้วย ชีวิตหนักขึ้นกว่าเดิม แต่เธอรู้สึกเบาใจ ในขณะที่เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ สามีก็เริ่มเสียทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นทิ้งเขาไป เพราะรู้ว่าเขาไม่มีเงินแล้ว ครอบครัวเขาตัดขาด เพราะอับอายกับสิ่งที่เขาทำ งานก็เริ่มไม่ราบรื่น เพราะเครียดจากปัญหาครอบครัว ส่วนเธอเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์เล็กๆ จากประสบการณ์ที่เคยขายของมา ด้วยกำลังใจจากกลุ่มผู้หญิงหลายหมื่นคน มีคนมาสนับสนุน มาช่วยแชร์ ภายใน 8 เดือน ธุรกิจของเธอเติบโตจนมีทีมงาน มีรายได้มั่นคง วันนี้ธุรกิจของเธอมีมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท เธอขับรถคันใหม่รับลูกไปโรงเรียนด้วยตัวเอง ไม่ต้องรีบตื่นตี 5อีกต่อไป ลูกทั้งสองมีความสุข เห็นแม่ที่เข้มแข็ง เห็นแม่ที่ยิ้มได้จริง ๆ เดือนที่แล้ว สามีคนเก่าพยายามติดต่อเธออีกครั้ง บอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว อยากกลับมาเป็นครอบครัวเดิม เธอตอบเขาอย่างสงบ ฉันให้อภัยคุณแล้ว แต่ฉันไม่กลับไปแล้ว เพราะฉันเรียนรู้แล้วว่า ความเหงาของคุณไม่ใช่ปัญหาของฉัน และความสุขของฉันไม่ควรขึ้นอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของฉัน วันนี้เธอมีชีวิตที่ดี มีธุรกิจที่รัก มีลูกที่ภูมิใจในตัวเธอ เธอไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เธอมีความสุข มีเสรีภาพ และที่สำคัญ เธอมีศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครมาทำลายได้อีกแล้ว เพราะบางครั้งการปล่อยวางคนที่ทำให้เราเจ็บปวด คือการเปิดประตูสู่คนที่ทำให้เราเข้มแข็ง และคนคนนั้นคือตัวเราเอง